ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Blessmysoul ค่ะ วันนี้นะคะกิ๊บมาแกะกล่องไพ่ใหม่อีกแล้วค่ะ เราอยู่กันในซีรีส์ Review ไพ่ทาโร่ค่ะ คือต้องบอกเหตุผลนะว่าทำไมถึงเห็นเป็นกล่องๆแบบนี้นะ เพราะว่าอยากจะมาอวยยศก่อนนะคะ ก็คือชุดนี้นะคะ ชื่อชุด Fairy อะไร something นั่นแหละ เดี๋ยวเราไปแกะกันนะ ก็คือเอาจริงๆชื่อไพ่ก็ยังจำไม่ค่อยได้นะคะ แต่ว่าเป็นไพ่ที่น่ารักแล้วก็ละมุนมากนะคะ ที่สำคัญเป็นไพ่ของคนไทยค่ะ เป็นสำนักพิมพ์ More and Brilliant นะคะ ก็คือกิ๊บจะให้มาดูว่า คือเขาว่าใส่ใจมากตรงที่เห็นไหมว่าเขาอะเขาเรียกว่าอะไรนะ มัน เอ่อ แพ็คแบบห่อพลาสติกร้อนมาด้วยนะคะ ที่กล่องไปรษณีย์เห็นไหมทุกคนจะเห็นวาวๆนะ คือกิ๊บรู้สึกได้ว่าเขาว่าใส่ใจแล้วก็เห็นถึงปัญหาในการขนส่งนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยมันทำให้ เอ่อ กล่องพัสดุของเราเนี่ยดูหรูหราขึ้นมาแบบไม่มีเหตุผลนะทุกคน แล้วที่สำคัญก็คือมันเพิ่มคอสเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวราคาไพ่เขาเนี่ยก็ไม่ได้แพงมากด้วยนะคะ ที่สำคัญชุดนี้นะคะ นอกจากได้ไพ่แล้วเนี่ยยังได้ผ้าปูแถมมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะคะ เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยนะ โอเคค่ะ ที่สำคัญที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็คืออั่งเปานะ ชุดนี้ซื้อมาเนี่ยได้อั่งเปามาด้วย โอ้โห หันมาเห็นเลยนะคะ ได้ ยี่สิบ บาทนะคะ คือกิ๊บเห็นว่าเขามีแจกอั่งเปาที่แบบสูงสุดคือ หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็ถ้าใครเป็นผู้โชคดีซื้อชุดนี้แล้วได้หนึ่งเปาอั่งเปา หนึ่งพัน บาท ก็อย่าลืมมาอวดกันด้วยนะคะ อ่ะ ไปต่อนะคะ อ่ะ เราก็จะเห็นว่ามีไพ่นะคะ นี่คือตัวไพ่ของเรา และนี่ค่ะ คือผ้าปูค่ะ กิ๊บจำไม่ได้ว่ากิ๊บเลือกดีไซน์อะไรมานะคะ แต่น่าจะเป็นดีไซน์หนึ่งนะ ตอนแรกอะกิ๊บอยากได้สีม่วงนะคะ แต่คิดไปคิดมาก็ถ้าเกิดเราเอาสี plain ๆเนี่ยอาจจะใช้ได้เยอะกว่า โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะตัวไพ่กันก่อนนะคะ ทาดา นี่เลยค่ะ ชื่อชุดว่า Fairlie Wish Tarot Card นะคะ เห็นไหมว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ สำหรับชุดนี้นะ ก็เป็นไพ่ทาโร่ทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบนะคะ นะ สำหรับที่กิ๊บได้มานะคะ เลข หกหกห้า ค่ะ นะ ก็มี เมเจอร์ ยี่สิบสอง ใบนะคะ แล้วก็ ไมเนอร์ ห้าสิบหก ใบนะคะ อ่ะ เรามาแกะกันดูนะคะ ข้างในก็เป็นกล่องแข็งฝาเปิดแบบนี้นะคะ สวยงาม นะ ตัวไพ่นะคะ ว้าว เป็นขอบสี โรสโกล นะคะ อันนี้ สวยงามมากๆนะคะ อ่ะโอเคเรามาพูดถึงตัวขอบกันนิดนึงนะคะ ก็ที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็คือขอบอาจจะไม่ได้เนียบมากนะคะสำหรับกิฟนะแต่ถือว่าโอเคเลยนะคะอ่าตัวไพ่ยังมีความติดกันเป็นก้อนๆนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็ขยับขยับนิดนึงนะคะ ไพ่เป็น feeling matte นะคะ หน้าหลังนะเอ่อไม่ได้มีปั๊มฟอยล์อะไรนะคะ คุณภาพกระดาษกิฟว่าโอเคเลยนะทุกคน ไปเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไป flip through ดูหน้าไพ่กันค่ะ โอเค ก่อนก่อนจะไป flip through ดูหน้าไพ่นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะผ้ากันสักนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวกิฟจะใช้ผ้าผืนนี้ในการรีวิววันนี้เลยนะคะ โอเคอ่ะมาดูตัวผ้ากันนะคะ ผ้าถือว่านุ่มเลยนะคะ เหมือนเขาเรียกว่าเป็นผ้าสองชั้นเนาะ เออ อุ๊ย มันเหมือนใช้ได้สองข้างเลยนะทุกคน อันนี้นะคะ อ่าหน้าหลังเนาะ ข้างหลังเป็นสีดำเขียนว่า More and Brilliant ไหมอ่าใช่นะคะ ก็เป็นโลโก้ของทางเพจนะคะวิสีดำสวยมากนะทุกคน ผ้านุ่มมากอะค่ะทุกคน เหมือนผ้าห่มเลยอะเหมือน feeling ผ้าห่มเลยนะคะ นุ่มมาก คุณภาพคิดว่าน่าจะโอเคนะ แล้วก็ดูไม่ค่อยดักฝุ่นด้วยนะคะไปเดี๋ยวขอเปลี่ยนผ้าปูกันแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูหน้าไพ่กันค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไป flip through ดูหน้าไพ่กันนะคะ เรามาดูตัวคุณภาพไพ่กันสักเล็กน้อยนะคะ ก็เป็นไพ่ feeling matte นะคะทุกคนนะ แล้วก็ดูไม่ค่อยสะท้อนแสงมากเท่าไหร่นะคะ กระดาษเนี่ยกิฟรู้สึกว่าค่อนข้างบางเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นกิฟคิดว่ามันน่าจะ riffle shuffle ได้นะคะ เออกระดาษดูดูบางนะคะ ทุกคนอันนี้ก็เป็นข้อมูลให้นะ แล้วก็ขอบนะคะ ก็ตัดขอบมาถือว่าเรียบอยู่นะคะ feeling ดีอยู่นะคะ ทุกคนไม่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 แย่เลยนะคะนะนี่ก็ดูดีนะคะ สีสันสดใสนะคะ ด้านหลังไพ่นะคะ ก็สวยงามหวานแหววนะอ่ะเนื่องจากว่านะคะมีคนเนี่ยทักมาถามกิฟว่าซื้อไพ่ชุด Fairy Wish มานะแล้วอยากจะมาเรียนอ่านไพ่กับกิฟเนี่ยได้ไหมนะคะ วันนี้ก็เลยมาทำคลิปเปรียบเทียบให้ดูกับ Rider Waite นะคะว่ามันดึงสัญลักษณ์ดึง keyword ดึงความหมายออกมาได้ใกล้เคียงกันไหม พอที่เราจะเอามาใช้คู่กันได้หรือเปล่านะคะ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะสำหรับมือใหม่ทุกท่านนะคะ ที่อยากจะเริ่มเรียนอ่านไพ่ทาโร่แต่ว่าไม่อยากใช้ตัว Rider Waite Smith นะคะ ตัวหน้าตาแบบนี้เนาะมันก็มีหลายชุดค่ะที่ใช้แทนกันได้นะ แต่เหตุผลที่อยากให้เริ่มต้นจาก Rider Waite Smith เพราะว่า Rider Waite Smith เนี่ยมันเป็นชุดพื้นฐานนะคะที่ศิลปินในปัจจุบันนะคะเอามาดัดแปลงนะบางครั้งอาจจะดึงความหมายที่ต่างมิติออกไปวาดรูปสื่อออกมาใหม่ แต่มันคือความหมายเดียวกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาคุยกันนะว่าเออมันสามารถใช้ได้ไหมนะคะ ถ้าลงเรียนกับกิฟนะเอ่อกิฟก็เลยมี plan ว่านะคะ เอ่อ ถ้าใครนะคะที่มีชุด Fairlie Wish Tarot Card ชุดนี้นะคะ จ่ายเงินเพิ่มอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ กิฟก็จะสอนนะคะ ตัวหน้าไพ่อันนี้นะคะ บวกกับทุกคนก็จะได้เรียนคอร์สความหมายของกิฟที่ในราคา ห้าร้อย บาทนะคะ ก็คือจ่ายเงินเพิ่มอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพื่อเรียนความหมายไพ่ชุดนี้โดยเฉพาะนะคะ อันนี้ก็เป็น plan ไว้น่าจะประมาณเดือนหน้าเนาะ ยังไงถ้าใครสนใจนะคะ ก็ลองมาติดต่อสอบถามกันได้นะคะ รายละเอียดต่างๆเดี๋ยวจะลงตามให้ทีหลังนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ อ่า ชุดนี้นะคะ ใบแรกนะคะ The Fool นะ เราก็จะเห็นว่าสัญลักษณ์มันก็ยังมาครบถ้วนอยู่นะ มีพระอาทิตย์ เห็นไหมคะ มีพระอาทิตย์เนาะ มีเหมือนเป็นแบบ คนนี้เป็นเด็กผู้หญิงเนาะ ดูเหมือนเป็นเอลฟ์ใช่ไหม อันนี้หูหรือปีก ดูเป็น fairy แล้วกันเนาะ เออ ที่กำลังแบบเหมือนออกเดินทางมาจากเมืองใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้มาติดอยู่บนหน้าผานะคะ เออ แต่ว่ามันก็ดูเป็นอันตรายเนาะ เพราะว่าอะไร รอบๆเป็นน้ำหมดเลยนะคะ มีแมวคอยเตือนอยู่ เห็นไหมคะ มีถุงยังชีพเล็กๆนะคะ คือถามว่ามันใช้ได้ไหม คิดว่ามันก็ยังพอได้เนาะ เพราะยังไงเราอ่านจาก keyword ของไพ่ชื่อไพ่อยู่แล้วนะคะ ว่ามันคือ The Fool นะ ต่อมานะคะ The Magician ค่ะ ก็ยังดูเป็นคนที่มีความเก่งกาจนะคะ สัญลักษณ์ยังมาครบถ้วนค่ะ มีถือคทานะคะ ลายล้อมไปด้วยอุปกรณ์ต่างๆนะคะ มี อ่ะ มีของใช้เตรียมความพร้อมในการทำสิ่งต่างๆนะคะ อันนี้เหมือนก็เป็นนักมายากลเนาะ นักเล่นแร่แปรธาตุนะคะ นี่ก็ยังคงความหมายของ The Magician ของ Rider Waite อยู่ ต่อมานะคะ High Priestess นะคะ อันนี้ด้วยความสีนะคะ มันดูแบบสดใสกว่าเนาะ เราก็อาจจะไม่เห็นถึงความลึกลับนะคะ บวกกับผ้าคลุมที่เป็นสีแดงเนี่ย ถ้าเรียนตามความหมายของ Rider Waite นะคะ สีแดงมันก็จะหมายถึงความมุ่งมั่นตั้งใจเลือดเนื้อนะคะ ความโกรธเกลียด ความอิจฉาริษยานะคะ ซึ่งจริงๆมันก็ยังพอจะอธิบายตัว High Priestess ได้อยู่นะคะ เพราะว่า High Priest เนี่ย เขาก็เป็นคนที่มีความแบบ เอ่อ อิจฉาริษยาอยู่ภายในใจเหมือนกันเนาะ เหมือนในตัวเขาเนี่ยมีทั้งด้านมืดแล้วก็ด้านสว่างอยู่ในตัวเดียวกันนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีอารมณ์แปรปรวนอะไรแบบนี้นะคะ นะที่เราจะไม่เห็นในในหน้านี้ก็คือ อ่า พระจันทร์ อ๋อ ตอนแรกกิ๊บไม่เห็นพระจันทร์ แต่อันนี้พระจันทร์มาอยู่ที่มงกุฎแทนนะคะ ก็คือเป็นราชินีพระจันทร์เนาะ ส่วนเสาเห็นไหมคะ เสาของวิหารนะคะ เขาก็ทำเป็นอันนี้ข้างๆเนาะ อ่า ก็ถือว่ายังมีความหมายดึงออกมาได้อยู่นะคะ ส่วนตัวคิดว่า อืม ก็ได้อยู่นะคะ หมายถึงว่ามันก็ยังคงความหมายของ Rider Waite อยู่นะ อ่ะ ต่อมาค่ะ The Empress นะ The Empress ก็ความหมายสัญลักษณ์มาครบนะคะ ถือว่าใช้ทดแทนกันได้เลยนะคะ เราก็จะเห็นได้ถึงความสมบูรณ์นะคะ ความมีเมตตาใช่ไหม สัญลักษณ์วีนัสนะคะ ความรักเนาะ มีคทาที่ถือนะคะ อ่า มีมงกุฎนะคะ อ่า แต่ทีนี้ อ่า ในตัวที่กิฟสอนในความหมายเนาะ กิฟก็จะบอกความหมายของตัวมงกุฎ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะทดแทนกันได้นะ มีป่า มีเขา มีลำธารนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ต่างๆนะคะ ต่อมาค่ะ Emperor นะคะ Emperor อันนี้ก็ดูแบบว่า เออ ดูเป็นคนแบบ ดูเป็นคนอุดมสมบูรณ์จริงจังเลยเนาะ มันอาจจะไม่ได้บอกถึงเรื่องเครานะคะ หนวดเคราก็แปลถึงประสบการณ์นะคะ การมีประสบการณ์ การมีอายุ มีความสามารถนะคะ ผ่านมานานเนาะ อันนี้เหมือนเป็นเจ้าเมืองใช่ไหมคะ อย่ามี เขาเรียกว่าอะไร ผลไม้ ผลยักษ์ ผลต่างๆเนาะ ที่แสดงถึงความแบบอุดมสมบูรณ์นะคะ มีการนั่งบัลลังก์นะ ก็บอกได้ถึงการมีอำนาจนะคะ คือกิฟคิดว่าถามว่ามันใช้แทนกันได้ไหม มันใช้แทนได้นะทุกคน แต่ว่าเราอาจจะ lost some แบบ sign แบบ เออ คือความหมายมันไม่ได้ ไม่ได้ถอดกันมา แต่ว่ามันก็ใช้อ่านได้นะคะ นะ อย่างอันนี้คือ Hierophant นะคะ Hierophant เนาะ ก็จะมี อ่า มีสาวกมานั่งอยู่นะคะ อ่า มีการถือคทานะคะ อ่า มีหมวกนะคะ ยังมีเสาของวิหารนะ ก็ ก็ดูโอเคนะ ก็ ก็ยังได้อยู่ แต่ที่ขาดหายไปก็คือไม่มีกุญแจตรงนี้นะคะ หรือกิฟมองไม่ดีไม่แน่ใจนะ แต่กิฟไม่เห็นนะคะ แต่ก็ยังบอกถึงไพ่พระนะคะ การมีสาวกมากราบไหว้บูชาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ ต่อมา Lovers นะคะ Lovers อันนี้ก็จะบอกได้ถึงการแบบเออ มีความเสน่หาชอบพอกันนะคะ มีเทพเจ้าที่เป็นคิวปิดเนาะ แต่ว่าด้วยความหมายของ Lover จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้เป็นแบบความรักที่ดีที่สดใสอะไรขนาดนั้นเนาะ มันอาจจะ คือกิฟว่าคิดว่าชุดนี้น่าจะดึงจากความหมายที่เป็นแบบความรักแบบ puppy love นะคะ ยังแบบเอาแน่เอานอนไม่ได้ เป็นความสดใส เป็นความแบบเสน่หา เป็นความสุขนะคะ ได้อยู่นะ แต่ในความหมายอื่นๆของมัน มันคือการมีตัวเลือกใช่ไหมคะเนาะ หรือเรื่องของการที่แบบมีแรงลุ่มหลงบางอย่างนะคะ อันนี้ก็บอกถึงการแบบหลงกันได้ เอ่อกำลังดูว่ามันมีเรื่องของความแตกต่างหรือเปล่านะ เช่นตัวหนึ่งนะคะ ตัวหนึ่งเป็น อ่า มันเป็น แฟรี่ เหมือนกันทั้งคู่เนาะทุกคน นะ อันนี้คือกิฟ อันนี้เหมือนเป็นนางเงือกใช่ไหม แต่อันนี้อาจจะเป็นแบบ แฟรี่ มีปีก เห็นไหม มันคือความแตกต่างนะคะ การแบบยอมรับซึ่งกันและกันอันนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าทั้งสองตัวนี้นะคะ มันไม่เหมือนกันต่อมา Chariot นะคะ Chariot ก็คือนักรบนักสู้นะคะ นี่ก็ให้ feeling ของนักรบนักสู้จริงๆเนาะ เออ ยังคงมีแบบว่ามีหมี อ่า แต่อันนี้น่าสนใจตรงนี้ที่มันแตกต่างเลยนะคะ ก็คือสายจูงนะ ทุกคนเห็นปะว่า สายจูงนะคะของ Chariot เนี่ยซึ่งตามความหมายจริงๆแล้วของมันเนี่ยเขาไม่มีสายจูงนะคะของ Rider Waite อ่ะเพราะว่าคนนี้จะต้องใช้ความคิดใช้สติปัญญานะคะใช้พลังจิตในการควบคุมสฟิงซ์สองตัวนี้นะคะแต่ชุดนี้มีสายจูงค่ะมันก็เลยบอกถึงในเรื่องของการลงมือทำได้มากกว่าเนาะอันนี้ก็เป็นใบที่แตกต่างกันแล้วนะอ่าโอเคต่อมานะคะ Strength ก็เหมือนกันเนาะก็ยังใช้ได้นะคะกิฟอาจจะไปเร็วหน่อยละกันนะคะเดี๋ยวคลิปยาวเกินไปนะแล้วก็ถ้าใครสนใจอยากจะลงเรียนเนี่ยก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะอ่าอันนี้คือ Hermit นะคะ Hermit ก็คงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเหมือนเหมือนอยู่นะ Wheel of Fortune เหมือนอยู่นะคะอันไหนที่ไม่ได้แตกต่างมากก็ขอไปเร็วนิดนึงนะคะให้ทุกคนดู detail ของหน้าไพ่ความน่ารักของหน้าไพ่นะอ่านี่ Justice นะคะก็อ่าเป็น Justice เนาะยังถือยังถือตาชั่งนะคะแห่งความยุติธรรมแต่อันนี้ดาบดูไม่ตั้งตรงนะคะเพราะฉะนั้นมันอาจจะดูไม่ได้ยุติธรรมมากนักเนาะคือมันจะมี detail เล็กๆน้อยๆแบบนี้ค่ะทุกคนที่เราสามารถดึงออกมาอ่านเป็นคำทำนายได้นะคะต่อมา Hangman ค่ะอันนี้ก็ดูชัดเจนเนาะเป็นนางเงือกที่ถูกแบบถูกแขวนนะคะน่ารักมากนะคะไพ่หวานมากนะ Death นะคะสัญลักษณ์ดอกไม้ยังมาอยู่นะคะมียมทูตเนาะที่ขาดหายไปนะคะก็คือ detail เล็กๆน้อยๆนะคะที่บอกถึงการไม่ยอมรับใช่ไหมคะหรือบอกถึงความจบสิ้นต่างๆนะคะแล้วอีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือประภาคารตรงนี้ที่ไม่มีนะคะซึ่งประภาคารตรงนี้มันจะไปต่อเนื่องถึงใบที่เป็น The Moon นะคะอ่าต่อมา Temperance นะคะก็คงยังเหมือนอยู่เนาะก็คือคนที่กำลังรักษา balance ควบคุมตัวเอง control ตัวเองนะคะแต่อันนี้ไม่รู้ความหมายมันดีหรือไม่ดีไม่แน่ใจว่ามันเป็นหม้อต้มน้ำร้อนหรือเปล่าที่อยู่ดีๆเราจะเอาขาจุ่มลงไปนะคะแต่คิดว่าน่าจะเป็นแบบบ่อน้ำเติมพลังหรืออ่างน้ำเติมพลังเนาะเออ <laughs> อ่าต่อมานะคะ Devil นะ Devil อันนี้ก็ชัดเจนนะคะเป็น Devil ที่ล่ามคนอยู่นะต่อมา Tower นะคะก็ตรงไปตรงมาเนาะบ้านพังนะคะตกลงมาจากบ้านต่อมา The Star นะคะแสงแห่งความหวังนะคะก็ยังคงได้ feeling ของ The Star อยู่นะคะ The Moon นะคะอันนี้ก็แบบอันนี้อาจจะ meaning อาจจะต่างกันไปเลยนะคะก็คืออันเนี้ยมันจะบอกถึงการผจญภัยของกั้งตัวนี้เนาะที่ต้องผ่านเส้นทางความลำบากนะคะต้องเผชิญหน้ากับความอันตรายอยู่ในภวังค์นะคะแต่อันนี้มันเหมือนกับกำลังแบบเฝ้ามองพระจันทร์อาจจะแบบ feeling เหมือนขอพรหรือว่ารอคอยก็ได้นะคะหรือติดอยู่ในภวังค์บางอย่างก็เป็นไปได้นะคะอันนี้อาจจะอยู่กับในที่เก่าๆนะคะหรือว่าแบบยังแก้ปัญหาหาทางออกไม่ได้ติดกับบางอย่างติดอยู่ในภวังค์บางอย่างนะคะได้ อ่า ต่อมา The Sun นะคะ ก็คือความสดใสความสำเร็จนะคะ อ่า Judgment ก็ยังมีเทพนะคะ ที่เป่าแตรคอยให้คำพิพากษา นี้ก็เหมือนเป็นการปลดปล่อยนะคะ ก็เหมือนเป็น fairy ที่เพิ่งเกิดใหม่ไหม ออกจากดอกไม้ blah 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 something เริ่มติดปีกออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อ่านได้นะ อ่า สุดท้ายนะคะ The World ค่ะ อันนี้ก็บอกถึงความสำเร็จนะคะ ความสมบูรณ์แบบนะคะ ความครบถ้วนเพียบพร้อมเนาะ ก็เป็นตัวแทนของ Fairy สามตัวนะคะ ในการแบบ เออ เหมือนแบบฝึก ฝึกฝนพลังจนสำเร็จจนได้แบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้แล้วนะคะ อ่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ Major คือถ้าถามกิฟว่า สามารถลงเรียนกับกิฟได้ไหมชุดนี้ลงเรียนได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวในส่วนที่แตกต่างเนี่ยกิฟก็จะมาแนะนำเพิ่มนะคะ แล้วก็จ่ายเพิ่มอีกเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ก็จะได้เรียนความหมายของชุดนี้เพิ่มแบบจุกๆแน่นอนนะคะอ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดู in detail ของไพ่ Minor กันนะคะ แต่เดี๋ยวกิฟไปเร็วๆแล้วกันนะคะ ไปค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไป flip through ไพ่ที่เหลือกันค่ะ ค่ะ เราก็ flip through กันไปครบแล้วนะคะ เหตุผลที่กิฟให้ดู Minor เร็วๆนะ มันเป็นเพราะว่า Minor เนี่ยถือว่าเอ่อมาจาก Rider Waite เนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถใช้แทนกันได้แน่นอนนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาถึงช่วงเวลาสำคัญนะคะ ในการลองสับไพ่กันดูนะคะว่าคุณภาพเป็นยังไงนะคะ ก็คือว่าสับสับได้ดีนะคะ สับได้โอเคเลยนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมาเป็นก้อนๆ เห็นไหมทุกคนเห็นปะ ว่าเวลาสับอะทุกคนเวลาหยิบออกมามันจะมีความเป็นก้อนๆเวลาปล่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาตัวช่วยนะคะ ถ้าเราไม่อยากให้มันเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ ทุกคนจะต้องเอานิ้วลูบลง นะคะ เห็นไหมว่าเอานิ้วลูบลงนะคะ มันก็จะออกมาทีละใบสองใบนะคะ พอช่วยได้อยู่ นะคะ หรือถ้าใครสับแบบนี้นะคะ ก็คือถ้าแบบนี้มันจะยังพอ มัน มันจะเป็นก้อนๆอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องหยิบให้น้อยๆหน่อยนะคะ แต่กิฟคิดว่าเดี๋ยวใช้ไปเรื่อยๆนะคะ มันจะลื่นขึ้นนะทุกคน อ่า ถึงแม้ว่าตอนหยิบมาตอนแรกเนี่ย ฟีลลิ่งมันจะดูแบบแข็งๆทื่อๆหน่อยละกันนะคะ อ่า เราลองมาสับแบบกรีดกันดูนะคะ อ่า เวลากรีดถือว่าทำได้โอเคนะคะ อ่ะ มาลอง Riffle Shuffle ดูนะคะว่าได้ไหมนะ โอ้โอ เดี๋ยวนะ เออ กิฟอาจจะแบบทำไกลไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวเอาอีกทีนึงนะ เห็นป่าวว่ามันก็จะมีความแบบรวมกันยากนิดนึงนะคะ อ่ะ แล้วก็ทุกคนนะ กิฟคิดว่าไพ่เนี่ย ตัวไพ่ก็คือด้วยความที่มันอาจจะแบบไม่ได้มีความยืดหยุ่นสูงมากนะคะ นี่จะเห็นชัดเลยนะว่าพอแบบ Riffle Shuffle เราไพ่งอนะคะ อ่ะ เราก็ลองดัดดู อ่ะ พอดัดกลับมาแล้วก็คือพอได้นะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลไว้แล้วกันนะว่าถ้าเกิดใครได้ไพ่มาแล้ว แล้วรู้สึกว่าไพ่มันงอนะคะ กิฟคิดว่ามันบางทีมันอาจจะเป็นในเรื่องของแบบอากาศความชื้นต่างๆนะคะ นะ เราก็ โอ้ แต่ว่าแบบ Riffle Shuffle ได้อยู่นะทุกคน โอเคอยู่นะคะ เห็นไหมว่ามันก็พอเราดัดกลับเนี่ย มันก็กลับมานะคะ มันก็ไม่ได้งอแล้วงอเลยนะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็บอกเป็นข้อมูลไว้แล้วกันนะคะ สำหรับใครที่ใช้ไพ่ชุดนี้แล้วเนี่ย แล้วถ้าเกิดแบบสับแบบกิฟอะ หรือว่าเป็นคนที่ชอบกรีดนะคะ ตัวไพ่อาจจะมีความโค้งงอได้นะคะ อาจจะไม่ได้แบบตรงเหมือนปกตินะคะนะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีผลกับการใช้งานอะไรนะคะ ถ้าเกิดใครกลัวเรื่องไพ่ชื้นนะคะ ก็สามารถใส่ซองกันชื้นลงไปในกล่องได้เลยนะคะ อ่า ถือว่าคุณภาพไพ่โอเคอยู่นะคะ และที่สำคัญนั้นเป็นไพ่ของคนไทยด้วยนะคะทุกคน กิฟเห็นร้านขายไพ่ที่ต่างประเทศอ่ะ มีเปิดขายชุดนี้เหมือนกันนะ ก็แสดงว่าแบบไพ่ของคนไทยเนี่ยไปไกลทั่วโลกจริงๆนะคะ นะ อ่ะ เราลองมากรีดกันดูนะคะ ว่ากรีดแล้วจะเป็นยังไงนะ จะได้กรีดไม่ไปอ่ะทุกคน <laughs> อ่า อันนี้ก็ต้องรีวิวกันตามตรงนะคะ ว่ามันอาจจะยังกรีดได้ไม่ดีมากนะคะ เห็นเป้าว่ามันเป็นแบบก้อนๆอ่ะ อย่างที่กิฟบอกเลยนะคะ ทุกคนอาจจะต้องใจเย็นกับน้องนิดนึงนะคะ เวลากรีดบนโต๊ะ เดี๋ยวลองดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะ เออ มันต้องแบบใจเย็น ค่อยๆ ค่อยๆคลี่มาเลยนะคะ มันอาจจะกรีดแบบลื่นๆไม่ได้นะคะ แต่กิฟไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่ผ้าด้วยไหมอะ พอผ้าเห็นปะว่าพอถ่ายไปอย่างเงี้ยมันเป็นรอยอะ เราลองกรีดอีกด้านนึง อ่า เหมือนกันนะทุกคน เดี๋ยวกิฟลองเปลี่ยนไปใช้ผ้าด้านล่าง เดี๋ยวไปใช้ผ้าด้านล่างดูนะว่า ถ้าใช้ผ้าผืนเดิมของกิฟเนี่ยมันจะกรีดดีขึ้นไหมนะคะ อ่ะ ก็ใกล้เคียงกันนะคะ แสดงว่ามันเป็นที่ตัวไพ่นะคะ ตัวไพ่อาจจะไม่ได้แบบลื่นมากนะคะ เพราะฉะนั้นเวลากรีดอาจจะต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ หรืออาจจะต้องสับให้มันแบบคลี่กว่านี้ก่อนนะคะ ก็อีกตัวช่วยหนึ่งนะคะ ที่มีคนแนะนำนะ เวลาที่ไพ่แบบ เอ่อ ไพ่แมทแล้วมันกรีดบนโต๊ะได้ไม่สวยหรือว่าไม่ลื่นเนี่ย ก็จะแนะนำว่าให้ใช้แป้งสำหรับทาไพ่ นะคะ แต่ว่าส่วนตัวกิฟไม่ได้ใช้แป้งเลยนะคะ กิฟก็จะแบบ ใจเย็นๆสับเขาไปเรื่อยๆ คลี่เขาไปเรื่อยๆนะคะ กิฟว่ามันจะค่อยๆดีขึ้น นะคะ โอเค ก็วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ การรีวิวไพ่ชุดนี้นะคะ ของสำนักพิมพ์มอร์บิเลียสนะคะ กิฟเชื่อว่ามันเป็นไพ่ที่น่ารักนะคะ แล้วก็ ราคาเนี่ยก็ถือว่าแบงค์แบงค์เทาหนึ่งใบนะคะ ก็ดูไม่ได้ไม่ได้แรงมากกับความน่ารักที่ได้ แล้วก็คุณภาพ แล้วก็ของที่ได้นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนถ้าชอบก็ลองไปสนับสนุนกันนะคะ ตอนนี้เขามีเปิด pre-order อีกชุดหนึ่งอยู่ด้วยนะคะ ชื่อว่าหิมวานนะคะ เป็นแบบ ไพ่แนวแบบสัตว์ในตำนานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ในป่าหิมพานต์นะคะ สีม่วงสดใสสีสันชัดเจนมากนะคะ ก็ถ้าใครถูกใจก็ลองไปติดตามกันได้นะคะ เดี๋ยวกิฟจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากสนับสนุนนะคะ สนับสนุนกิฟนะคะ ก็สามารถทำได้หลากหลายช่องทางมากๆเลยนะคะ ถ้าใครอยากลงเรียนไพ่ทาโร่ก็สามารถทักมาที่เพจ Facebook ดูดวงกับ Blessmysoul นะคะ ใครอยากเป็นสมาชิกช่อง YouTube นะคะ เพื่อดวงดูดวงฟรีก็สามารถสมัครได้นะคะ เดือนละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ หรือว่าใครอยากจะส่ง Super Thanks หรือว่าสติกเกอร์เป็นกำลังใจให้กันก็สามารถส่งได้เลยนะคะ มีอะไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ สอบถามแนะนำนะคะ หรือว่าอยากจะแบบให้ทำคลิปอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ